สวัสดีค่ะ จากข่าวล่าสุดนะคะ ที่คุณเศรษฐาเนี่ยออกมาประกาศว่าจะมีฟรีวีซ่าไทยจีนแบบถาวรนะคะ ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 1 มีนาคมนี้นะคะ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้นะคะ ทางจีนเนี่ยเขาก็มีการอนุญาตให้ผู้ที่มีหนังสือเดินทางของประเทศฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ แล้วก็สเปน มาเลเซียนะคะ ที่จะเข้าไปในประเทศได้ ตอนนี้เป็นของไทยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าต้องเป็นข่าวดีต่อตลาดหุ้นไทยระดับหนึ่งเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะชวนนักวิเคราะห์ท่านหนึ่งค่ะ มาร่วมวิเคราะห์ข้อมูลนะคะว่าหุ้น sector ไหนที่จะได้ประโยชน์จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็มีหุ้นตัวไหนที่แนะนำและมีความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะ ขอยินดีต้อนรับค่ะ คุณธีรพลอุดมเวศย์ผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International จำกัด สวัสดีค่ะคุณอ๋อง
สวัสดีครับคุณแพรแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ
ค่ะ จากข่าวที่จะมีฟรีวีซ่าไทยจีนนะคะ ที่จะเริ่มในวันที่ 1 มีนาคมปีนี้ คุณอ๋องมองว่านักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาในไทยปีนี้ประมาณสักกี่รายคะ
ได้ครับก็ต้องบอกก่อนว่าปีที่แล้วนะครับเรามีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเนี่ยประมาณ 3.4 ล้านคน นะครับก็ เดิมเนี่ยปี 2019 มีสักประมาณ 11 ล้านคนนะครับฉะนั้นก็กลับมาได้สักประมาณ 40% โดยประมาณนะครับ ทีนี้จาก 3.5 เนี่ยนะครับความจริงถ้าเราไปนั่งดูเป็นเหมือนลักษณะเป็นชาร์ตในช่วงการ ramp up recovery rate นะครับในช่วงที่ผ่านมาของปีที่แล้วเนี่ยนะครับตัวเลขเนี่ยก็กระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากเลเวลประมาณ 30% เทียบกับ pre-covid เป็น 40% แล้วก็เดือนธันวาเดือนสุดท้ายนะครับตัวเลขเขาดีขึ้นนะครับมาจบที่ 50% นะครับฉะนั้นเนี่ยความจริงเนี่ยเราเริ่มมีมาตรการช่วยเหลือโดยการที่ให้ฟรีวีซ่าเขานะครับตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปี แล้วตัวเลขก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจนจบปีเนี่ยเปอร์เซ็นต์การ recover ของเขาอ่ะกลับมาได้ที่ 50% นะครับ ทีนี้เนี่ยมาตรการความจริงก็จะจบเดือนกุมภาแต่ว่าก็จากข่าวดีเมื่อวานนะครับก็ทำให้ น่าจะเป็นถาวรแล้วเราน่าจะให้วีซ่าของ คนจีนที่เข้ามาเนี่ยถาวรเป็นฟรีวีซ่านะครับ ทีนี้ จากตัวเลขสิ้นปีที่ฟื้นสัก 50% นะครับตอนนี้เรามองทางฟินันเซียเนี่ยนะครับมองว่าปีหน้าขอ 55% ซึ่งก็ดูไม่ได้ยากเกินไปครับจากเลเวลที่ฟื้นเดือนธันวาเนี่ย50มาเป็น55นะครับถ้า 55% เนี่ยตัวเลขออกมาเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ6ล้านคนโดยประมาณ นะครับฉะนั้นเรามองตัวเลขเป็น base case การที่6ล้านคนจาก11ล้านคนที่เคยทำได้ปี 2019 นะครับอันนี้คือที่ฟินันเซียมองทีนี้ตลาดมองยังไงบ้างนะครับ ตลาดเนี่ยททท.และการททท.เนี่ยเขามองตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยฟื้นประมาณ 6-8 ล้าน นะครับนี่คือตัวเลขกลมๆที่ตั้งเอาไว้นะครับฉะนั้นตัวเลข6ล้านของเราเนี่ยก็มองเป็น base case ละกันถ้าจะมองแบบ aggressive นิดนึงเนี่ยก็มองได้ที่8ล้านนะครับ
ค่ะอย่างงี้ปัจจัยอะไรเหรอคะที่ทำให้ปีที่แล้วอะค่ะนักท่องเที่ยวของชาวจีนเข้ามาน้อยกว่าที่เราคาดคะ3ล้านกว่าราย
โอเคต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเราดูกลุ่มที่กลับมากลุ่มแรกๆ 3.4 ล้านคนเนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มทัวร์ยังไม่กลับมานะครับปกติกลุ่มทัวร์เนี่ยจะคิดเป็นประมาณ 40% ของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยกลุ่มทัวร์ปีแล้วกลับมาน้อยมากไม่น่าจะถึง 10% ดีนะครับเรายังไม่ค่อยเห็นกลุ่มทัวร์กลับมาซึ่งแน่นอน1คือเราคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะน่าจะมีประมาณ3สาเหตุละกันหลักๆนะครับที่ทำให้คนจีนเนี่ยกลับมาน้อยกว่าคาดนะครับ1คือ เศรษฐกิจเขาก็ไม่ค่อยดีถ้าเราตามข่าวเนี่ยเศรษฐกิจเขาก็แผ่วๆนะครับ สองคือ ทางรัฐบาลเขาอยากกระตุ้นให้ทางนักท่องเที่ยวเที่ยวในประเทศมาก มากมากกว่าในช่วงแรกก่อนนะจะเห็นว่าเขาพยายามกระตุ้นให้คนอยู่ในประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่2ซึ่ง การที่เขาพยายามกระตุ้นเนี่ยนะครับก็จูงใจให้คนเนี่ยอยู่ในประเทศมากขึ้นอาจจะมีแพ็กเกจมี stimulus package เสริมให้คนเนี่ยเที่ยวในประเทศเยอะนะครับแล้วก็อันที่3เนี่ย คือเรื่องของ การต่ออายุพาสปอร์ตเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาพอ มาเป็นมีโควิดใช่ไหมครับคนก็ไม่ได้ไปต่อพาสปอร์ตทีนี้พอจบโควิดปุ๊บคนอยากไปเที่ยวก็ไปต่อพาสปอร์ตเพียงแต่ว่าการต่อพาสปอร์ตเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนานกว่าปกติเพราะว่ามีคนเข้าไปทำกันเยอะนะครับฉะนั้นการ renew พาสปอร์ตเนี่ยเกิดขึ้นช้านะครับตามสาเหตุเนี่ยเราก็เลยเชื่อว่าผสมผสมกันนะครับรวมถึงอาจจะมีเรื่องของตั๋วช่วงแรกเนี่ยก็ราคาแพง นะครับ อันเนี้ย 3-4 เรื่องเนี้ยเราก็เลยเชื่อว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้คนจีนเนี่ยปีที่แล้วมาน้อยกว่าคาดนะครับทีเนี้ย 3-4 เรื่องนั้นน่ะก็เชื่อว่าปีเนี้ยสถานการณ์แต่ละเรื่องน่าจะดีขึ้นคลี่คลายขึ้นตัวเลขก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็มองว่าสัก6ล้านเนี่ยน่าจะพอ หนุนได้นะครับ
แล้วมีเหตุการณ์อะไรบ้างเหรอคะที่ทำให้ตอนก่อนโควิดอะค่ะคนจีนสูงถึง10ล้านคนน่ะค่ะช่วงนั้นคือมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
โอเคก็ต้องบอกว่า คนจีนเนี่ยเริ่ม เติบโตแบบค่อนข้างแบบมีนัยยะนะครับในช่วงประมาณตั้งแต่ประมาณปี 2015 แล้วก็เร่งขึ้นมาเนี่ยจนถึงปี 2019 นะครับหลักๆเนี่ยคือตัวเลขนักท่องเที่ยวของเขาอะเติบโตขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีตัวเลขเล่าให้นักลงทุนฟังก็คือสมมติว่า ช่วงประมาณปี 2014 นะครับ นักท่องเที่ยวจีนที่ออกมานอกประเทศ มีอยู่ประมาณ115ล้านคน อันนี้คือจีนที่แบบออกมานอกประเทศนะครับปี 2014 เนี่ย115 ล้านคนเทียบโตขึ้นมาเฉลี่ยประมาณปีละเกือบ 40% จนปี 2019 มีนักท่องเที่ยวที่ออกมาท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ170ล้านคน จะเห็นว่าโตขึ้นเยอะมากจาก115มาเป็น170นะครับใน170เนี่ยก็จะมีฮ่องกงกับมาเก๊าเป็นทางเลือกแรกๆของเขาก็คือเป็นประเทศที่เขาเลือกไปนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนประเทศเดียวกันถ้าตัดทิ้งเนี่ยตัวเลขกลมๆก็จะมีนักท่องเที่ยวจีนออกมาประมาณ100ล้านคน นะครับซึ่งก็ หลักๆคือเขาเปิดประเทศแล้วเขาก็ออกมามากขึ้นนะครับแล้วทางเลือกแรกๆเนี่ยก็คือประเทศไทยนะครับคือประเทศไทยเนี่ยถือเป็นเบอร์หนึ่งเลยถ้าไม่นับฮ่องกงกับมาเก๊านะครับใน100ล้านคนเขาจะเลือกมาประเทศไทยสัก 11% Market Share ก็ประมาณ 11% ใช่ไหมครับก็ คือ 11 ล้านในปี 2019 นะครับ ก็นี่คือที่มาที่ไปนะครับว่าตัวเลขเขาหลักๆคือประเทศเขาเปิดแล้วก็คนเนี่ยก็ออกมานอกประเทศมากขึ้นแล้วประเทศไทยก็คือ เดินทางง่ายไม่ไกลจากเขามานะครับ
ค่ะ เอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เหมือนกับว่านักท่องเที่ยวจีนเห็นเมื่อกี้คุณออกมีพูดแตะๆไปว่าคนที่เป็นกรุ๊ปทัวร์ยังไม่มาค่ะแปลว่าคนที่กลับมาในปีที่แล้วนี่เขาเป็นคนกลุ่มไหนคะแล้วเขามาใช้บริการอะไรในไทยหรือว่าธุรกิจไหนที่ได้ประโยชน์คะในปีที่แล้ว
โอเคก็ส่วนใหญ่เขาจะเรียกเป็น FIT นะครับก็คือ Free Individual Traveler นะครับก็คือนักท่องเที่ยวที่เดินทางเองแบบ จัดการตัวเองมาเองไม่ได้มากับกลุ่มทัวร์นะครับพวกนี้ก็ข้อดีก็คือจะเป็นพวกที่มี กำลังใช้จ่ายสูงนะครับ High spending ฉะนั้นเนี่ยตามหลักเนี่ยเขามาเนี่ยเขาก็จะ spending ไล่ไปตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่ ตั๋วเครื่องบินใช่ไหมครับเดินทางมาแล้วก็มาพักโรงแรมแล้วก็มาช้อปปิ้งแล้วก็มา กินอาหารอะไรพวกนี้ฉะนั้นอะไรที่อยู่ใน chain พวกนี้ก็คือจะได้ benefit ทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะซึ่งในปีหน้านี้ก็มีความเป็นไปได้ไหมคะว่ากรุ๊ปทัวร์จะเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้น ใช่ไหมคะ
ครับก็คิดว่าอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของ ฟรีวีซ่านี่ก็มีผลคือเราก็เพิ่งฟรีวีซ่าถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยปีนี้ทั้งปีเนี่ยก็ น่าจะทำให้กรุ๊ปทัวร์เนี่ยเดินทางง่ายขึ้นปีที่แล้วเนี่ยถ้าตามดูข่าวดีๆมันจะมีเรื่องของการทำ เอกสารเกี่ยวกับกรุ๊ปทัวร์เกี่ยวกับขอวีซ่าอะไรพวกนี้ที่มันยากนะครับขอ document อะไรพวกนี้ซึ่งตรงนี้สถานการณ์คลี่คลายละเราก็เลยเชื่อว่ากรุ๊ปทัวร์นี่น่าจะกลับมาได้บ้างนะครับแล้วก็เรื่องของ renew passport ที่ถ้าเขาแบบเริ่ม renew ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็น่าจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็กรุ๊ปทัวร์เนี่ยก็น่าจะฟื้นขึ้นมานะครับ
อืม อย่างนี้มี sector ไหนในตลาดหุ้นบ้างคะที่เหมือนกับว่าราคาก็ยังไม่ได้แบบว่าสูงไปเต็มมูลค่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังมีโอกาสได้ผลประโยชน์จากการที่มีการฟรีวีซ่าไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมค่ะคุณอ๋อง
โอเคก็ต้องบอกว่า กลุ่ม tourism เนี่ยช่วงประมาณ Q4 อ่ะ ราคาหุ้นลงไปพอสมควรนะครับตอนนั้นเนี่ยก็เกิดเรื่องจีนนี่แหละก็คือคนก็จะเห็นข่าวว่า ส่วนใหญ่เนี่ยจะประโคมข่าวกันว่าจีนเนี่ยมาต่ำกว่าคาด นะครับตัวเลขแบบมี cancel flight มั่งมีอะไรมั่งทำให้ตอนนั้นหุ้นกลุ่ม tourism เรียกว่าโดน de-rating PE multiple ลงไปนะครับ valuation เนี่ยถูกลดลงไปในช่วง Q4 ที่ผ่านมาซึ่งก็เพิ่งมีช่วงอาทิตย์นี้ครับที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาเนี่ยวันสองวันนี้เองนะครับฉะนั้นถือว่าเป็นจุดเพิ่งเริ่มฟื้น นะครับทีนี้อาจจะต้องไล่เรียงไปทีละ sector นะครับก็หลักๆเนี่ย sector ที่แบบทางตรงเลยแล้วกันที่ ได้รับผลประโยชน์จากกลุ่มจากข่าวนี้นะครับก็จะต้องมีอันแรกคือสนามบิน ใช่ไหมครับ สนามบิน แล้วก็มีสายการบิน แล้วก็มีโรงแรม ก็เดี๋ยวไล่เร็วๆ ก็คือว่าเริ่มจากสนามบินก่อน นะครับ ตัวสนามบินก็คือ AOT เนี่ยนะครับก็หุ้นเนี่ยเรียกว่าราคา ช่วงที่ผ่านมาเคยวิ่งอยู่แถว 70 ตอนนี้ก็ลงมา 60 ต้นๆนะครับ ก็โดนเรื่องประเด็นเรื่องคนจีนที่มาต่ำกว่าคาดหนึ่ง นะครับ แล้วก็โดนเรื่องประเด็น อาจจะเรื่องของเกี่ยวกับตัว duty free อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มีข่าวว่าอาจจะมียุบ duty free ขาเข้าอะไรอย่างเงี้ยบางส่วนนะครับฉะนั้น2-3เรื่องนี้นะครับทำให้ AOT ก็ลงมา ตอนนี้ถ้าเราดู อาจจะต้องของ AOT อาจจะต้องดูเป็น PE multiple ของปี 2025 เพราะว่าปี 2024 เนี่ย นักท่องเที่ยวยังไม่กลับสู่สภาวะปกติ นะครับต้องเล่าเพิ่มอีกนิดนึงว่าปี 2024 ปีนี้เมื่อกี้เราคุยไปแล้วว่าคนจีนมาสัก 6 ล้านคนใช่ไหมครับ เราคิดว่า กลุ่มที่ไม่ใช่คนจีนนะก็จะฟื้นสักประมาณ 100% ซึ่งมันจะเทียบเท่าเป็นตัวเลขคือ 29 ล้านคนนะแปลว่า non Chinese เนี่ย 29 ล้านคน Chinese นี่อีกสัก 6 ล้านคนรวมเป็น 35 ล้านคน นะครับ ก็ปี 2019 เนี่ยคือ 40 ฉะนั้นตัวเลขนี่ยังแบบ หายไปสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ในปีนี้นะครับ เราเชื่อว่าปีหน้า 2025 เนี่ยน่าจะกลับมา 40 ล้านคน ซึ่งถ้าเราเอากำไรของ AOT โดย based on passenger กลับไปเท่ากับปี 2019 ก็คือ 40 ล้านคนเนี่ยนะครับ valuation จะอยู่มา PE 30 เท่า ก็ ไม่ได้ถือว่าแพงเพราะปกติ AOT ก็จะเทรด PE แบบ 35 เท่าโดยประมาณนะครับฉะนั้นก็ยังมี room นะครับยังมี room ตรงนี้อยู่นะครับ คือราคาหุ้นก็เพิ่งเริ่มฟื้นขึ้นมา อันนี้คือตัวแรก นะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น sector ตัวสายการบิน นะครับ ก็จะได้ benefit โดยตรงเช่นกัน นะครับต้องเล่าเพิ่มนิดนึงว่าถ้าจะเอาเฉพาะข่าวนี้นะครับ คนที่ได้ benefit ตรงๆเนี่ยจะต้องมี รายได้ที่เกี่ยวกับจีนเยอะๆถูกไหมครับ ซึ่งเมื่อกี้ AOT เนี่ยรายได้ที่เป็นเกี่ยวกับคนจีนจะประมาณเกือบๆ 30%ก็ถือว่าเยอะเป็นต้นๆละ นะครับ ทีนี้ถ้ามาที่สายการบินนะครับ ก็จะมีตอนนี้ที่ สามารถเทรดในตลาดได้ก็จะมีอยู่ 2 ตัว ก็คือ AAV กับ BA นะครับ ก็ AAV เนี่ยจะมีสัดส่วนคนจีนราวๆ 25% โดยประมาณ นะครับรายได้ฉันก็จะถือว่าเป็นตัวที่ได้ benefit โดยตรงเช่นกัน นะครับ ส่วน BA เนี่ยอันนี้เขาจะเน้น route สมุย ซึ่งก็จะมีคนจีนลงน้อยลงมาหน่อย ฉะนั้นสัดส่วนรายได้จีนของเขาจะประมาณ 10% นะครับ ทีนี้กลับมาว่าสายการบินเนี่ย valuation ถูกหรือแพง ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ ยังถือว่า ไม่ได้แพงมากนักเพียงแต่ว่า operation เนี่ยถ้าเป็นของ AAV ปีที่ผ่านมาเขายังขาดทุนอยู่ ฉะนั้นปีนี้น่าจะเป็นธีมของการ turnaround หลักๆที่ขาดทุนเนี่ยเพราะว่าก็เรื่องของคนจีนเช่นกันนะครับเพราะว่าจีนเนี่ย ฟื้นช้ากว่าที่คาดนะครับแล้วก็เขามีเครื่องบินที่เตรียมพร้อมที่จะรอรับคนจีนเลยฉะนั้นเนี่ยถ้าจีนเริ่มมาเมื่อไหร่เนี่ยแล้ว AAV ใส่ flight จีนเข้าไปเนี่ยก็จะได้ benefit โดยตรง นะครับฉะนั้น AAV เนี่ยก็จะเป็นหุ้นธีมลักษณะเป็น turnaround นะครับส่วน BA ปีที่แล้วเนี่ยสมุยเนี่ยเขาฟื้นละก็ ลักษณะก็เป็นหุ้นที่กำไรฟื้นค่อนข้างดีถ้าไปดู PE ก็เหลือประมาณ10กว่าเท่าก็เป็นหุ้นที่ถูกตัวหนึ่งแล้วก็จะได้ benefit จากเรื่องจีนนี้เช่นกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมาก นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือ sector โรงแรม sector โรงแรมเนี่ยอารมณ์จะเป็นอย่างนี้ครับก็คือว่า สัดส่วนคนจีนอ่ะ ปี 2019อ่ะนะครับส่วนใหญ่จะได้กันอยู่ราวๆ 15-20% โดยประมาณ อันนี้คือโรงแรมคนที่ประกอบ ผู้ประกอบการที่มีโรงแรมในไทยนะครับจะได้สัดส่วนคนจีนเนี่ย ประมาณ 15-20% ก็จะได้ benefit พอๆกันนะครับซึ่งตัวหลักๆ ก็จะมีเอราวัณ CENTEL AWC พวกนี้ก็จะได้พอๆกันนะครับเพียงแต่ละตัวก็อาจจะมีธุรกิจอื่นผสมไปด้วยนะครับคอนเซ็ปต์ก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นในมุมของทางตรงใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นทางอ้อมล่ะคะคุณอ๋องมีธุรกิจอื่นตรงไหนไหมคะที่เขาได้ประโยชน์จากตรงนี้
ครับทางอ้อมนี่ความจริงก็มีนะครับถ้าไล่ๆก็อย่างธุรกิจที่คิดออกก็จะมีธุรกิจที่เกี่ยวกับสปาอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะได้ benefit เช่นกันก็หุ้นก็สปาใช่ไหมครับรวมถึงธุรกิจ commerce ที่ลิงก์กับ จีนนะครับไม่ว่าจะเป็น CPO อย่างเงี้ยก็ได้ benefit เพราะว่าถ้ามีคนจีนเข้ามามากขึ้นก็ได้ benefit เช่นกันนะครับรวมถึงตัว อาหารที่คนจีนนิยมมาซื้อนะครับขนมอะไรพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นAfter You นะครับเถ้าแก่น้อยอะไรพวกนี้ก็จะได้ benefit ทางอ้อมเช่นกันนะครับ SNNP พวกนี้นะครับ
ค่ะอย่างนี้อย่างพวกธุรกิจโรงพยาบาลล่ะคะมีโรงพยาบาลไหนที่เขาเน้นคนจีนแล้วเหมือนคนจีนหายไปเยอะๆแล้วเรามีลุ้นที่จะกลับมาไหมคะ
โอเคก็คนจีนนะครับส่วนใหญ่ช่วงที่ผ่านมาก็ ช่วง pre-covid ที่จะมารักษาเยอะๆนี่จะเป็นลักษณะจะเป็น IVF นะครับรวมถึงอาจจะมีลักษณะเป็นพวก check up อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีโรงพยาบาลที่เน้นกลุ่มนี้นะครับก็มีเอกชัยนะครับตรงนี้ก็จะได้ benefit เช่นกันนะครับในเรื่องของ IVF นะครับรวมถึง อาจจะมีโรงพยาบาล ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีแผนก IVF ตรงนี้ก็จะได้เหมือนกันแต่สัดส่วนอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับ EKH ที่มีสัดส่วนตรงนี้เด่นขึ้นมานะครับอย่างพระราม 9หรือว่าโรงพยาบาลอื่นๆเนี่ยก็พยายามที่จะจับกลุ่ม คนจีนซึ่งปีที่แล้วเนี่ยความจริงก็คาดหวังไว้ระดับหนึ่งเพียงแต่ว่า ไม่มานะครับไม่มาฉะนั้นปีนี้เนี่ยก็เชื่อว่าโอเคตรงจุดนี้ก็อาจจะได้ benefit อยู่บ้างนะครับ
ค่ะเอ๊ะคุณอ๋องคะอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้เพิ่มเติมอะค่ะคือบางคนก็พูดว่าคนจีนเนี่ยมองว่าเมืองไทยหลังๆมี Social Media ต่างๆเขาก็มองว่าไทยอาจจะอันตรายอาจจะมาน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะคือมุมมองประเทศไทยต่อภาพลักษณ์คนจีนเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมไหมคะเทียบกับปี2019อย่างเงี้ยค่ะ
โอเคก็อันนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ ตลาดกังวลในช่วงประมาณไตรมาส 4นะครับทีเนี้ยตอนนี้เราสิ่งที่เราเช็คได้เราเช็คเป็นลักษณะว่าเขาออกมานอกประเทศได้เท่าไหร่แล้วเขาเข้ามาไทยเท่าไหร่แล้วดูเป็น market share นะครับเล่าให้ฟังอย่างนี้เมื่อกี้ถ้ายังจำตัวเลขได้ปี 2019 นะครับถ้าไม่รวมฮ่องกงกับมาเก๊านะครับ คนจีนออกมาประมาณ100ล้านคน
ค่ะ
ปี 2023 ปีที่แล้วเนี่ยเรามีตัวเลข 9 เดือนนะครับเขาฟื้นมาแค่19ล้านคนเอง นะครับจาก100ล้านคนเนี่ย9เดือน ที่แล้วเนี่ยนะครับออกมาแค่20ล้านคนเองฉะนั้นเขาฟื้นเนี่ยถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาฟื้นแค่ ราวๆ 25% เท่านั้น นะครับ ทีนี้เนี่ยประเทศไทยเราอะนะครับ ลักษณะว่าคนจีนที่เข้ามาปีที่แล้วเนี่ยก็ฟื้นประมาณ 30-40% ฉะนั้นตัวเลขที่เราฟื้นเนี่ยถือว่าดีกว่าค่าเฉลี่ย ของตลาด นะครับของแต่ละ market ละกันนะครับแล้วก็ถ้าเราดูในเชิงของ market share นะครับ ปี 2019 เนี่ย คนจีน 100 คนเนี่ยนะครับถ้าไม่นับฮ่องกงกับมาเก๊าอ่ะเขาจะเลือกมาไทย 11% อันนี้คือ market share เราเป็นเบอร์1นะครับตัวเลข 9 เดือนเนี่ย
อืม
ของเราก็ยังโอเคอยู่นะครับอยู่ที่ 13% ไม่ได้สูญเสีย market share แล้วก็แบบดีกว่านิดนึงด้วยดีกว่าปี
อืม
2019 ด้วยนะครับถ้าลองลงไปเนี่ยก็จะมีเบอร์2เนี่ยน่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับประมาณ 9% แล้วก็มีเกาหลีใต้ 8% แล้วก็มีมาเลสัก 6% ประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยแปลว่าที่ตลาดกังวลว่า คนจีนไม่เลือกมาไทยเนี่ยความจริงถ้าดูในเชิง market share เราก็ยังได้ประมาณ 13% ก็คือไม่ได้แย่กว่าเดิมก็แปลว่าเรายังเป็นทางเลือกเบอร์ต้นๆอยู่ ฉะนั้นปัญหาจริงๆเนี่ยเชื่อว่าเป็นเรื่องของที่เมื่อกี้เราคุยกันตั้งแต่แรกก็คืออาจเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องที่ประเทศแบบเขาไม่ออกมากันเองอย่างเงี้ยมากกว่าที่คิดว่า มากกว่าที่เขาแบบออกมาแล้วไม่เลือกมาเรา นะครับคอนเซ็ปต์จะเป็นประมาณนี้
ค่ะแล้วถ้ามองในมุมของความเสี่ยงล่ะคะที่นักลงทุนจะต้องคอยจับตามองในช่วงปีนี้ทั้งปีอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยคุณอ๋องมองว่าต้องคอยจับตามองอะไรบ้างคะ
โอเคก็ตอนนี้เนี่ยตลาดน่าจะมองว่าการฟื้นตัวเนี่ย ปีที่แล้วเราจบ 3.4 โมเมนตัมก็ต้อง continue ต่อไปเรื่อยๆถูกไหมครับ หรือว่าจะถ้าเป็นผมดูเนี่ยจะดูเป็นลักษณะว่าดูเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับ pre-covid ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 50 ตัวเลขควรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมติว่าเริ่มแบบแผ่วลงเนี่ยแปลว่ามันต้องมีประเด็นอะไรเกิดขึ้น นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็นักลงทุนอาจจะต้องติดตามตรงนี้ว่า ที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเปอร์เซ็นต์การrecovery ของเขาเนี่ยจะดีขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีประเด็นอะไรที่เขาแบบสุดท้ายฟื้นจริงแต่ไม่มาไทยหรือเปล่านะครับ ซึ่งจุดที่ ในปีนี้จุดที่น่าจะติดตามมันก็จะมีอยู่สัก 2-3 จุดนะครับจุดแรกคือตรุษจีนเลยนะครับตรุษจีนนี่คือประมาณเดือนกุมภานะมันเป็นช่วงที่เขาจะมานะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องตามดูว่าเขามาหรือเปล่าคือถ้าตรุษจีนเนี่ยไม่มาปุ๊บเนี่ยทั้งปีเนี่ยโมเมนตัมอาจจะแผ่วไปเลยนะครับเพราะมันจุดที่เขามาเที่ยวเยอะตรุษจีนก็คืออันที่1และอีกทีนึงก็จะเป็นช่วงเดือนพฤษภานะครับก็จะเป็นวันหยุดยาวของเขาคล้ายๆวันหยุดแรงงานตรงนี้ก็ เขาจะมาเที่ยวไทยเราเยอะนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งก็เป็นประมาณเดือน7เดือน8ซึ่งเป็นลักษณะเป็น summer ของเขาเป็นแบบปิดเทอมนะครับเขาจะพา family ก็จะพาลูกหลานมาเที่ยวเมืองไทยประมาณ3จุดนี้ครับถ้าโมเมนตัม continue ต่อเนื่องเนี่ยก็น่า จะโอเคครับ
ค่ะมันจะมีเหตุผลอะไรบ้างเหรอคะที่จะทำให้คนจีนไม่มาเที่ยวต่างประเทศหรือเที่ยวไทยเองอะค่ะในช่วงวันหยุดอะค่ะคือถ้าในอดีตเคยมันมีเรื่องราวยังไงไหมคะ ที่เป็น case study
โอเคก็ถ้าก่อนโควิดก็ตัวเลขอ่ะมีแต่ขึ้นขึ้นฉะนั้นไม่น่ากังวลแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับว่า ช่วงปีที่แล้วเนี่ยคือเขาเพิ่งเปิดประเทศแล้วก็ตั๋วเข้าใจว่าแพง นะครับพอตั๋วแพงปุ๊บเนี่ยก็ไม่มานะครับแล้วกรุ๊ปทัวร์เนี่ยก็ยังไม่มานะครับงั้นตรงนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่ปีที่แล้วเกิดขึ้นเนี่ยปีนี้ไม่ควรจะซ้ำเดิมนะครับปีนี้เขาควรจะออกนอกประเทศมากขึ้น นะครับ
ค่ะ สุดท้ายแล้วกันค่ะคุณอ๋องคุณอ๋องมองว่าถ้าสมมติว่าให้มองหุ้นที่คุณอ๋องแนะนำมาทั้งหมดเนี่ยสัก3ตัวที่คุณอ๋องแนะนำสำหรับนักลงทุนคุณอ๋องแนะนำตัวไหนคะ แล้วก็
โอเคถ้า
target price ค่ะ
ได้ครับก็ถ้าเอาให้ตรงธีมนะครับช่วงนี้เนี่ยก็ ตัวแรกเนี่ยเราก็คิดว่าจะเป็นตัว AAV นะครับเพราะตรงที่สุดละนะครับเพราะว่า AAV เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเขาตั้งใจที่จะ ramp up ตัว capacity ของ route ไทยจีนเนี่ยให้เป็น 100% นะครับซึ่งตอนที่ผ่านมาเนี่ยเขาน่าจะ ramp up ไปได้สักประมาณ 50-60% โดยประมาณ นะครับ เขาความจริงมีเครื่องบินอยู่ละเตรียมไว้อยู่ละเพียงแต่ว่า demand กลับมาไม่พอฉะนั้นตอนนี้ โมเมนตัมเริ่มมาดีแล้วถ้ามี demand มาพอเนี่ยเขาน่าจะพร้อมที่สุดนะครับที่จะใส่ route ตรงนี้เข้าไป นะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ตรงธีมเรื่องนี้เลยหนึ่งแล้วก็ในเชิงของ Earning momentum นะครับในช่วง Q4 กับ Q1 เนี่ยก็น่าจะดีเพราะเป็น High Season นะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าไปดูนักลงทุนไปเปิดดูงบของเขาอาจจะเห็นตัวเลขเป็นขาดทุน ก็อย่างน้อยเนี่ย Q4 เนี่ยนะครับเชื่อว่า พอเป็น High Season ปุ๊บเนี่ยนะครับ ค่าตั๋วหรืออะไรเนี่ยสามารถขึ้นได้ตัวเลขเนี่ยน่าจะกลับมา Break Even ได้ในเชิงของ Core Profit และตัว Bottom Line เนี่ยด้วยความที่ ผ่านมาบาทแข็ง นะครับตัวสายการบินเนี่ยถ้าบาทแข็งปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะมี FX gain เกิดขึ้นเพราะว่าเขามีหนี้ที่เป็นสกุล US นะครับอยู่นะซึ่งถ้า บาทแข็งปุ๊บเนี่ยก็จะมี FX gain เกิดขึ้นซึ่งอันนั้นน่าจะเกิดในไตรมาส 4 นี้แปลว่า earning momentum ก็พอได้แล้วใน Q4 แล้วก็น่าจะ continue ต่อไปใน Q1 แล้วก็ตรงกับธีม เรื่องของ จีนที่ฟื้นนะครับอันนี้ก็คือตัวแรกนะครับ AAV นะฮะแล้วก็ตัวที่2เนี่ย เราก็มองไปที่ตัว CENTEL แล้วกันนะครับ CENTEL เนี่ย อันนี้ก็ concept ก็เหมือนกันก็คือเป็นหุ้น tourism ที่ได้ benefit จากจีนนะเพียงแต่ว่าอันนี้ที่หยิบเลือกเข้ามาเนี่ยเพราะว่า CENTEL เนี่ยถ้าไปดูราคาหุ้นลงมาค่อนข้างเยอะในช่วงไตรมาส 2ไตรมาส 3ที่ผ่านมาเพราะว่า เขามีลักษณะว่าธุรกิจโรงแรมไปเปิดโรงแรมที่ญี่ปุ่นแล้วก็ยังขาดทุนช่วงแรกนะครับทีนี้ตัวโรงแรมตรงเนี้ยน่าจะ turnaround ในช่วงไตรมาส 4แล้วก็ธุรกิจ food ของเขาเนี่ยที่ margin แผ่วๆในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยครึ่งปีหลังก็เริ่มดีขึ้น นะครับเราก็เลยเชื่อว่า earning momentum ของ CENTEL เนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเมื่อกี้ AAV อาจจะลืมบอก target price นะครับก็ AAV เนี่ย target price เราให้อยู่ที่ 2.8 บาทนะครับแล้วก็ตัว CENTEL เนี่ย target price ของเราอยู่ที่53 บาทนะครับแล้วก็ถ้าจะมีอีกตัวนึงเนี่ยเราก็มองไปที่AWC นะครับ AWC เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาหุ้นลงมาค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาคล้ายๆ CENTEL เหมือนกันคือไตรมาส 2ไตรมาส 3นี่กำไรค่อนข้าง weak นะครับทีนี้พอเข้า High Season เนี่ยนะครับธุรกิจโรงแรมน่าจะค่อนข้างได้ benefit จาก operating leverage ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เชื่อว่า ตรงนี้เนี่ยเขาก็น่าจะได้ benefit แล้วก็อีกธีมหนึ่งของ AWC คือเขาเป็นโรงแรมลักษณะเป็น luxury นะครับโรงแรม 4-5 ดาวซึ่งคนจีนกลุ่มที่กลับมาช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็น high spending นะครับก็น่าจะได้ benefit ในช่วงอย่างน้อยประมาณ 6 เดือนเนี้ยต่อจากเนี้ยนะครับก็น่าจะค่อนข้างตรงแล้วก็ ราคาหุ้นลงมาเยอะนะครับก็ target price เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ 5.5 บาทครับ
ค่ะโอเคก็เรียกได้ว่าในมุมของน้องอ๋องนะคะก็มองว่าคนจีนเข้ามาในปีนี้เนี่ยคาดการณ์เอาไว้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ6ล้านคนนะเทียบกับทททอยู่ที่6-8ล้านคนนะคะแล้วก็สิ่งที่นักลงทุนต้องติดตามหน่อยเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าวันหยุดเนี่ยคนจีนจะมาจริงๆหรือเปล่านะคะแต่ว่าหุ้นที่แนะนำเนี่ยก็จะมีในส่วนของ AAV Centel แล้วก็ AWC นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณอ๋องมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาให้กับทาง Money Chat นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ โอเคค่ะคุณอ๋อง25นาทีพอดีเลย <chuckles> ค่ะก็อันนี้น่าจะออนประมาณก่อนตลาดปิดแป๊บหนึ่งอะค่ะก็สักประมาณ4โมงกว่านะคะเดี๋ยวไปส่งลิงก์ให้อีกทีหนึ่งค่ะ
โอเค ได้เลยครับโอเค
ขอบคุณ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ